โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาติวเล่นกันเนาะวันนี้นะคะครูจะมาติวเรื่องระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ เดี๋ยวข้อแรกไปเลยนะคะกำหนดให้ x และ y เป็นจำนวนจริงใดๆ จงเขียนกราฟของระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรที่มี 2 ตัวแปรครูจะพูดยังไงดีจงเขียนกราฟของ 2 เส้นเนี้ยแล้วก็หาคำตอบของสมการ แต่ว่าในการติวเนี่ยครูศุอาจจะพูดช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะลืมหรืออาจจะงง อาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูขออนุญาตพูดช้าๆแล้วกัน ครูให้มีอยู่2สมการ ครูอยากรู้ค่า x กับค่า y ลูกจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นเรามาดูเลยว่าค่า y เนี่ยมัน1เหมือนกัน แต่มันเป็นบวกกับลบ ดังนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย เอาสมการที่1กับสมการที่2มาทำอะไรกัน เอาสมการที่1กับสมการที่2มาทำอะไรกันคะ บวกกันใช่ไหมคะ มันก็จะได้ว่า x ลบ y ขั้นด้วยบวก 3x บวก y นะคะทำไปแบบนี้เลย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ต่อไปครูจะให้ทำแบบนี้ตลอดเพราะว่าบางครั้งเครื่องหมายมันไม่เหมือนกัน มันจะเกิดการผิดพลาดได้ แล้วก็เทเข้าไปค่ะ แล้วเราจะเห็นว่าตัวนี้ตัดกัน ตัวนี้มันก็จะเหลือ 5x ใช่ไหม แต่ฝั่งนี้บวกกันได้ 15 x เดียวคือเท่าไหร่คะ 15 หาร 5 ตอบค่ะ 3 x เป็น 3 นะคะ ดังนั้นลูกอยากได้ค่า y ลูกบอกเลย แทน x เท่ากับ 3 ในสมการที่ 1 นะคะเราก็จะได้ว่า 2x ลบ y เท่ากับ 5 2x คือ 3 ลบ y เท่ากับ 5 y ติดลบอยู่ใช่ไหมย้ายมาฝั่งนี้ y จะเป็นบวกเนาะทีนี้ 5 บวกอยู่ย้ายมาฝั่งนี้จะเป็นลบ y เท่ากับ 1 ฉะนั้นจุดตัดมันอยู่ที่อะไรคะ คู่อันดับ 3 1 นะ ต่อไป เดี๋ยวครูจะพูดต่อ ใส่กรอบด้วย บุย มันจะสวยไหมเนี่ย พยายามอยากให้แบบว่ามีสีสันนิดนึง เราจะได้ไม่ได้เบื่ออะไรอย่างนี้ แต่ว่า เดี๋ยวนะ จริงๆก็ไม่เน้นกรอบก็ได้นะทุกคน โอเค ทีนี้เราได้จุดตัดแล้วใช่ไหม จุดตัดของลูกอ่ะ คืออะไรคู่อันดับ3 1ทีเนี้ยครูศุนะ จะถามว่าจุดตัด3 1เนี่ย มันอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะจตุภาพที่เท่าไหร่ แน่นอนว่าคู่อันดับบวกบวกแบบนี้นะคะ มันต้องตกอยู่ในจตุภาพที่1ใช่ไหม แต่ทีนี้เราจะวาดกราฟได้ก็ต่อเมื่อเราหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y เดี๋ยวครูศุจะให้เขียนสมการแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ ขอดูสมการแรกก่อน สมการที่1สมการที่2ลูกหาจุดตัดแกน x ถ้า x เป็น0 y จะเป็นอะไรคะ c ส่วน b ถ้า y เป็น0 x จะเป็นอะไร c ส่วน a ดังนั้นเราก็มาวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนค่ะ a เท่ากับ2 b เท่ากับลบ1 c เท่ากับ5 ทีนี้ c ก็คือ5 b ก็คือลบ1ดังนั้นมันคือลบ5คู่อันดับ0 ลบ5นะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้ล่ะ c คือ5 a คือ2ถ้าจริงๆแล้วมันอยู่ที่อะไรคะ 2.5 ใช่ไหมหรือจะ5ส่วน2หรือ 2.5 ก็ได้นะ ครึ่งหนึ่ง เราก็จะเป็นว่า x คือ5ส่วน2 y เป็น0ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะตัวนี้จึ๊ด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 ลอกตัวเดิมลงมาทำไมครูศุถึงเขียนสูตรซ้ำ เพราะว่าเราจะได้จำได้นะคะ a คืออะไรลูก a คือ3 b คือ1 c คือ10เนี่ย เดี๋ยวไฮไลท์ให้ก่อนนี่ นี่ แล้วก็นี่นะคะ ดังนั้นเราก็ได้เป็นอะไรนะ10ส่วน1ดังนั้น0 10นะคะ แล้วก็อะไรลูก อันนี้จะเป็น10ส่วน a a คือ 3 นะ ก็จะกลายเป็น 10 ส่วน 3 แล้วก็ 0 ต่อจากนั้นเราก็พอตกราฟนะคะ เดี๋ยวกราฟเนี่ย เดี๋ยวครูศุจะให้ดูแป๊บหนึ่ง กราฟเนี่ยจะให้ดูเลยว่ามันเป็นกราฟลักษณะไหน ถ้าวาดใหม่นี่มันจะไม่สวยเลยนะจ๊ะ หรือพอตไหม อ่ะ วาดใหม่เลยก็ได้ อ่ะ ลูกดูนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูหาเส้นขีดก่อน โอเค ต่อไปอ่ะวาดกราฟเนาะ ไม่รู้ว่าจะตรงป่ะนะ เป็นคนที่วาดกราฟไม่สวยเลย ต่อไปเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง โอเค ได้อยู่นะ ตอนนี้ 6:52 นาที แต่ครูก็ไม่ได้รีบนะคะทุกคน ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องซีเรียส ครูศุชิวๆ อ่ะ ให้อันนี้เป็น 0 ให้อันนี้เป็น 5 แล้วกันเนาะ ให้อันนี้เป็นอะไร 5 10 15 โอเค จากนั้นเราก็มาดูคู่อันดับที่ลูกได้เนาะ เดี๋ยวนะ ครูศุจะเขียนให้ ลืมเหมือนกันนะ ทดไว้แล้วอ่ะ เพราะว่าในหนังสือเรียนมันไม่มีทดให้ใช่ปะ ครูก็จะพาทด คณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากก็จริงนะคะ แต่ว่าเราอย่าลืมว่า เฮ้ย ทุกในความยากอ่ะ มันก็มีเรื่องง่ายอยู่นะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของมนุษย์เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าจุดตัดที่เราวาดได้ก่อนหน้านี้คือ 3 1 ใช่ไหม ลูก 3 มันอยู่ตรงไหนอ่ะ เราก็ต้องมาดูว่า 3 อยู่ตรงไหน เราต้องแบ่งให้ตัวนี้มีทั้งหมดกี่ช่องคะ 1 2 3 4 5 มันอาจจะไม่สเกลชัดเจนนะ 3 1เนาะคู่อันดับจุดตัดแกน x เอ้ยจุดตัดกราฟก็คือ3 1เราก็มาดูว่าเฮ้ย3อยู่ตรงไหนนะ x เป็น3 y เป็น1แล้วก็อยู่ตรงนี้นะแกอะไรประมาณเนี้ย คู่อันดับ3 1ทีนี้เราจะวาดกราฟเต็มเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเส้นแรกคือ0 ลบ 5 0 ลบ 5อยู่ตรงนี้ใช่ไหม0 ลบ 5ต่อไปอะไรคะ <coughs> 5ส่วน2 0ก็ประมาณ 2.5 ใช่ไหมยังไม่ถึง3ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อะไรคะแล้วเราก็ขีดเลยทีนี้ เขาเรียกว่า ตัดแกน x ตัดแกน y ชื่อ เอ้ามันไม่ตรงอ่ะทุกคน เดี๋ยวขีดโดยที่แบบไม่อันนี้ดีกว่า คิดซะว่าตรงแล้วกันนะคะ ได้แค่นี้เลยแล้วเราก็ลงนี่เลยจ้า เท่ากับ5ทีนี้ต่อไป เราก็ทำอีกเส้นหนึ่งนะคะ0 10อยู่ตรงไหน0คือ x 10คือ y อยู่ตรงนี้ แล้วก็ 3.33 เนาะ10ส่วน3ก็ประมาณ 3.33 10.330 มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ก็คือไม่4น่ะ3 3กว่านิดนึง เห็นไหมจุดตัดของเราจะอยู่ที่3 ลบ 1เส้นมันอาจจะไม่ตรงนะลูกนะเพราะว่า ครูศุอัน วาดรูปไม่ค่อยสวย แค่นี้เองถ้าเขาถามว่าจุดตัดของกราฟอ่ะมันอยู่ที่จตุภาพที่เท่าไหร่เราก็บอกเลยว่าจตุภาพที่1หรือตกอยู่ในข้อแดนที่ใดเราก็บอกว่าตกอยู่ในข้อแดนที่1เราจะวาดกราฟได้ก็ต่อเมื่อ เทคจดไว้ก่อนนะ หนึ่งเลย วาดกราฟได้ก็ต่อเมื่อ เราจะต้องหา จุด ตัด แกน x และจุดตัดแกน y 2เอ๊ะเราจะหายังไง ครูศุจะพูดไม่ใช่ว่า2มันก็อยู่ในเซกที่1นั่นแหละ ถ้า x เป็น0 y จะเท่ากับ c ส่วน b ถ้า y เป็น0 x จะเท่ากับ c ส่วน a โอเคนะ เนี่ย คุมหมดเลย คุมหมดแล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ คู่อันดับ 3 1 เนี่ย คำตอบของระบบสมการนี้ กราฟมันจะตัดกันที่จุด 3 1 แค่นั้นเอง ดังนั้นค่า x ค่า y ของข้อนี้ถ้าเราจะตอบสรุปเนาะครูศุตอบตรงไหนดีเนาะเขียนหมดแล้ว เอ้าทำไมไม่สวยอ่ะ แป๊บนึงนะคะ ถ้าเราจะตอบสรุปให้ด้วย เราตอบแบบนี้ได้เลยนะคะ ว่าอะไรคะ ระบบสมการนี้ มีคำตอบเพียงคำตอบเดียว คืออะไร คู่อันดับ 3 1 หรือเราจะตอบแบบนี้ก็ได้ หรือคำตอบของระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร คือ x เท่ากับ 3 และ y เท่ากับ 1 โอเคนะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะคำนวณเฉยๆ ไม่ต้องวาดกราฟนะคะ อ่ะ เอาตัวนี้เลย ครูศุจะถามว่าคำนวณเฉยๆเนาะ x บวก 2y เท่ากับ 8 2x บวก 4y เท่ากับ 20 ลูกดูเด้อ เฮ้ย เราจะกำจัด x ใช่ไหม x ข้างบนกับ x ข้างล่างไม่เท่ากัน ดังนั้นครูศุจะเอาสมการที่ 1 เนี่ย คูณด้วย 2 ดังนั้นมันจะได้ออกมาเป็นอะไร 2x บวก 4y เท่ากับ 8 2 16 ใช่ไหม มันเป็นสมการที่ 3 ทีนี้เราจะกำจัดเราก็ต้องเอาสมการเนี่ยมาลบกับสมการที่ 2 ดูครูจะโชว์ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น สมการที่ 3 ลบกับสมการที่ 2 ใช่ไหม ดังนั้นลูกก็เทคลบเข้า ทำแบบนี้ทุกครั้งนะลูกนะ เก่งแล้วแล้วเราค่อยมองเอาแล้วก็แบบไม่ต้องทดเยอะขนาดนี้ มันเป็นลบ4อันนี้ก็คือ 2x บวก 4y เหมือนเดิม เนี่ย อันนี้เขียนเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นลูกก็มาดูว่า เฮ้ย อันไหนมันหักล้างกันได้ เดี๋ยวใช้ปากกาสีแดง ตัวนี้ หักล้างกันได้นะคะ ตัวนี้หักล้างกันได้ ดังนั้นมันบอกว่า0เท่ากับลบ4มันจริงไหมอ่ะ0เท่ากับลบ4ไหม ไม่จริงนะคะ มันเป็น false มันไม่จริง มันเป็นเท็จเนาะ ดังนั้นน่ะ0น่ะมันมากกว่าลบ4มันถึงจะจริง ดังนั้นน่ะถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะลูกนะ เราก็เลยตอบว่า เราจะตอบว่าอะไรรู้ไหมคะ กราฟน่ะขนานกัน เดี๋ยวครูศุจะเขียนแบบเต็มให้ เราจะได้จากสมการเส้นตรงเนี่ย เอาภาษาทางการเนาะ ที่ได้จากสมการ1และสมการ2น่ะ ขนานกัน ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว ตัวนาฬิกาปลุกไปอาบน้ำ จุดตัดของระบบสมการ ซึ่งแสดงว่าไม่มีค่า x และ y ที่สอดคล้องกับระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนี้ครูศุไม่ได้เตรียมมาก่อนนะ ก็เลยต้องได้มาเขียนเอาเอง เพราะว่าอยากให้เห็นแบบชัดเจนไปเลย เพราะว่าบางคนน่ะเรียนมาแล้วก็ลืมนะคะ เนี่ย ฉะนั้นดูหลายๆรอบได้เลย ไม่ห่วงนะลูกนะ เบิ่งเข้าไปเบิ่งให้ได้ แล้วก็เอาไปเอ็ดให้มันถูกนะจ๊ะ ไม่มีคำตอบค่ะ เพราะว่ามันเป็นเท็จค่ะ โอเค ต่อไป เราจะไม่หยุดแค่นี้นะคะทุกคน <coughs> ต่อไปนะคะ ถึงมันจะสายแต่เราก็สายแบบมีมาตรฐาน <laughs> โอ้ยนอขอ 7:30 เนาะครูศุสิฟ้าวไปอาบน้ำไปโรงเรียน ครูไม่ไปเกิน2 โมงนะจ๊ะ จริงๆอ่ะครูไปโรงเรียนเช้ามากเลยก็7 โมงก็ไปแล้ว วันนี้ขออนุญาต stream จักหน่อย ที่รักแล้วข้อนี้ล่ะทำไง ลูกดูสิ ถ้าลูกอยากกำจัด x ใช่ไหม x ตัวบนเป็น 1 x ตัวล่างเป็น 3 ดังนั้นน่ะ teacher ง่ายๆอ๋อไม่ใช่ เทคนิคง่ายๆ คือเอาสมการที่1คูณ3ใช่ปะมันก็จะเป็น 3x ลบ 6y เท่ากับ 12 อ้าว ปรากฏเลยครับ สมการที่2อ่ะ เท่ากับสมการที่3 ข้อนี้ก็ไม่ยากเลย เราก็จะได้ว่า เส้นตรงที่ได้จากสมการ 1 และอะไรดีอ่ะ เอาสมการ 1 และ 2 ไง เพราะว่าเราแปลง 1 เป็น 3 เนาะ เราก็ยังสามารถอิงเป็นสมการที่ก่อน เป็นเส้นตรงที่อะไรนะคะ เป็นเส้นตรงที่เป็นเส้นตรงเส้นเดียวกัน เพราะว่าคูณออกมาแล้วมันเหมือนกันน่ะลูก มันก็เลยเป็นเส้นตรงเดียวกัน หรือจะกล่าวได้ว่า ถ้าเราวาดกราฟออกมาเนี่ย เส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นน่ะ จะอะไรคะ ซ้อนทับกันจ้า ง่ายไหมล่ะจ๊ะ ก็คือข้อนี้คำตอบมากมายไม่จำกัดนะ ค่า x ค่า y ของมันอะคำตอบมากมายไม่จำกัดอะระบบสมการนี้ มีค่าของ x และ y ที่สอดคล้องกับสมการมากมายไม่จำกัด คือมีคำตอบมากมายไม่จำกัด เพราะว่าอะไร เพราะว่า <coughs> ดูนะ ได้แก่ จุดทุกจุด บนเส้นตรง ซึ่งเขียนในรูป เดี๋ยวครูจะสอนเขียนในรูปว่าเขียนยังไง ตัวหนังสือครูไม่สวยเลย อุ้ยท้องร้อง เมื่อ x เป็นจำนวนจริงใดๆ ดูนะ เวลาเขียนเนี่ย อันนี้ x อันนี้ y ประเด็นน่ะเราเขียนตรงนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ลูกดูนะคะ อ่ะ <coughs> เราเอาสมการที่ 1 มาทำ ลูกดูเด้อ 4 x เป็นบวกย้ายมา x เป็นอะไร ลบใช่ปะ แล้วลบ2เนี่ย เราย้าย2มาก่อนนะ อ่ะครูสุจะสลับ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย 2เนี่ยมันเป็นลบ y อย่างนี้ ใช่ไหม ดังนั้นน่ะครูศุเอาลบไปคูณฝั่งนี้ มันก็จะเป็น x ลบ 4y ส่วน 2 โอเคปะ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้มันคือที่มาของตัวเนี้ย โอเคไหม ง่ายนิดเดียวจ้า โอเค ดังนั้นสรุปให้หน่อย สรุปให้เลยว่า ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่ประกอบด้วยอะไร สมการที่สามารถ ว้า ยังไม่เดินไปปิดโทรศัพท์เลย ดังนิดนึงนะ ในรูป ax บวก by เท่ากับ c ได้ทุกสมการ เป็นระบบสมการที่มีคำตอบมากมายจ้า และทีนี้ก็ ครูศุจะบอกอีกว่ากราฟเนี่ย มันที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย มันจะปรากฏอยู่ 3 กราฟใช่ไหม ก็คือ 1 มีเพียงคำตอบเดียว 2 อะไรคะ อาจจะไม่มีคำตอบก็ได้ 3 มีคำตอบมากมาย มากมายนะคะ เดี๋ยววันนี้น่ะ ครูอาจจะสอนคลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะมี EP 2 นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป โอเค บ๊ายบายนะคะ ครูศุภวรรณพะนะ เดี๋ยวไม่รู้จัก ครูศุไง งองูไม่สวย เจอกัน EP หน้านะคะทุกคน การพูดอาจจะแบบว่าขัดเขินบ้าง เพราะว่าเขินเนาะ ไม่ค่อยเห็นหน้า แล้วก็พูดอยู่คนเดียวก็เป็นแบบเขินๆตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย ขอถ้าไม่ถูกใจอะไรก็อภัยนิดนึง โอเค เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะทุกคน ขอให้นักเรียน